ที่ห้องประชุมเทศบาลเมืองราชบุรีนะคะนางสมานันท์เหล่าวณิชวิสิทธิ์นายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีนะคะได้ร่วมลงนามกับนายณรงค์ไทยทองผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างจังหวัดราชบุรีที่ห้องประชุมเทศบาลเมืองราชบุรีในการจัดการศึกษาแบบรายวิชาสะสมหน่วยกิตเพื่อเป็นการเตรียมอาชีวศึกษาให้กับนักเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองราชบุรีจำนวนห้าแห่งและหลักสูตรระยะสั้นให้กับประชาชนทั่วไปทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้กับนักเรียนได้ศึกษาเรียนรู้วิชาชีพจากครูผู้มีความรู้ความสามารถเฉพาะทางซึ่งสามารถนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตนอกจากนี้นะคะในพื้นที่ของเทศบาลเมืองราชบุรีนั้นผู้ปกครองส่วนใหญ่มีฐานะปานกลางการส่งเสียให้ลูกเรียนในระดับปริญญาตรีค่อนข้างน้อยค่ะการมาเรียนรู้วิชาชีพควบคู่กับการเรียนในภาคปกติก็จะทำให้เด็กที่ไม่ได้เรียนต่อสามารถนำไปประกอบอาชีพเลี้ยงครอบครัวได้และยังสามารถสะสมหน่วยกิตรายวิชาในการศึกษาเรียนต่อในวิชาชีพโดยการเทียบโอนซึ่งจะทำให้ย่นระยะเวลาในการเรียนได้นะคะ ส่วนหลักสูตรอาชีพระยะสั้นสำหรับประชาชนทั่วไปนั้นก็เปิดรับสมัครตลอดค่ะโดยมีหลายกลุ่มอาชีพด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นการทอผ้าและการประดิษฐ์กลุ่มทำขนมอาหารกลุ่มการประดิษฐ์ของชำร่วยและของที่ระลึกและอีกหลากหลายกลุ่มค่ะซึ่งผู้ที่เข้าไปเรียนก็จะสามารถนำออกมาประกอบอาชีพได้โดยทางเทศบาลเมืองราชบุรีนั้นนะคะก็จะเป็นผู้ดำเนินการในเรื่องของค่าใช้จ่ายทั้งหมดให้โดยมีนายบุญเลิศอัคคอุดมกรรมการสถานศึกษาเทศบาลเมืองราชบุรีและนายวิรัตระวังภัยผู้อำนวยการสำนักกองการศึกษาเทศบาลเมืองราชบุรีและผู้นำชุมชนในเทศบาลเมืองราชบุรีได้ร่วมกันเป็นสักขีพยานในการลงนาม MOU ในครั้งนี้ด้วยค่ะ
หล่อเพื่อนเลยต้องนั่งนิดนึง